ลำดับต่อไปเป็นการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์จังหวัดสกลนคร รุ่นอายุ สิบสอง ปี รอบก่อนรองชนะเลิศ ระหว่างทีมโรงเรียนอนุบาลบ้านม่วงพบกับเลสเพจากสว่างแดนดิน ผู้ชนะจะไปเจอกับอากาศอำนวย ซึ่งอาบน้ำแต่งตัวรออยู่แล้วนะครับ ผู้ชนะเจอกับอากาศอำนวย มาดูครับสีชมพู จากอำเภอบ้านม่วงนะครับโรงเรียนอนุบาลบ้านม่วง เป็นบอลของเลสเพลย์นะ หลายคนถามว่าเลสเพลย์คืออะไร เลสเพลย์คือสนามฟุตบอลมาตรฐานนะครับ จัดได้บอลแล้วนะครับ คู่นี้ขับชมดูนะผู้ชนะจะไปเจอกับอากาศอำนวย บ้านม่วง มาที่ผู้เล่นหมายเลขแปดครับกองกลางหมายเลขแปดขอก่อนหรือเปล่า เกมยังอยู่ที่ผู้เล่นของ เลสเพลย์ ขออนุญาตใช้รวมว่าสว่างแดนดินนะครับ เกมยังอยู่ที่บ้านม่วงครับอีกล็อกหนึ่งผู้เล่นหมายเลขแปดมาที่มุมทองโอ้แล้ว แน่เอาแล้วครับจังหวะปั๊มบอลกันอยู่ได้บอลเลยนะ เลสเพลย์
ติดไปไหน
เอ็ดอิงบุญกองแก้วหมายเลขสิบสองภูมิพัฒน์ปัญญาประชุม ยิงแล้วครับโอ้ได้ลุ้นครับได้ลุ้นครับโอ้ยผู้รักษาประตู
เก่งมากออกัส
ยังไม่พลาดครับโอ้ ตอนนี้บอลอยู่ที่บ้านม่วงฝั่งเดียวเลยนะครับยังไม่ข้ามสนามมา ผู้รักษาประตูโชว์เซฟเลยนะครับ หมายครั้งครับกิติพรภูจุไล กระแทกมาอีกครั้งหนึ่งไปไหนมาที่ชนะชน ชนะชนกองแก้วไหลไปแล้วครับรีบเล่นฝั่งขวามาที่ศูนย์หน้าตัวเป้าครับไปเลขสิบหก โอ้ ธัญกรนะฮะ ผู้รักษาประตูของบ้านม่วงเปิด ยังไม่ผ่านนะ
ได้นะปีใหม่
ย้อนกลับไปอีกครั้งหนึ่ง
เออติดไป
ปิดพิศากรเสียการทบอลแล้วดูครับบ้านม่วงอนุบาลบ้านม่วงโอ้โหล็อกสวยเหลือเกินหมายเลขเจ็ดกระแทก ไม่ผ่านครับ เกมยังอยู่ในการครอบครองของอนุบาลบ้านม่วงหมายเลขสี่สิบเจ็ดนะครับณัฐกร
ระวังระวัง
อู่ล็อก ล็อกอีกครั้งหนึ่งล็อกล็อกจนไหนล็อกเพื่อนไม่เรียกครับไปเองหรือเปล่า ดูจังหวะโต้กลับ
ได้ลูกได้
ได้ฟาวครับทรัพย์ทวีพรหมประสิทธิ์ครับซ้ายธรรมชาติผู้เล่นหมายเลขเจ็ดของอนุบาลบ้านม่วง
ออกัสอย่าพลาดนะลูก
ยิงไม่ผ่านครับเอาละครับโต้กลับมาที่กฤษพิชากรกฤษพิชากรศรีสายครับกระแทกไม้ครั้งหนึ่ง พัดอู่แล้วอย่างนี้หลุดไม่หลุดครับ ไปไหนโอ้โหผู้สาประตู
ปีใหม่
ออกมาสกัดไว้ได้ ภัทรพล หมายเลขสามสิบสามนะครับ
ลูกมิม
โอ้อย่างนี้
เฮ้ย
นัทประพลนะครับ ผู้สาประตูนี่ใครจะไปโดนแกไม่ได้นะ <laughs> ส่งรายชื่อ แผงหลังของเลฟเพลย์จากสว่างแดนดินครับเปิดไม่ผ่านนะเก็บตก กัปตันทีมได้ฝาทาวิทครับทาวิทมาลีเปิดอู้แล้วได้ไหมตรงนี้ผู้ตัดสินว่าแฮนด์บอลกอดนะครับ
สิเข่าอ่อนดูแทนอ
ยิงเล่นยิงน่ากลัวนะครับซุปเปอร์สตาร์หมายเลขเจ็ดโอ้โหแล้ว ยิงน่ากลัวครับ
เอ้ย
อู้ยโขกทิ้งไม่ได้
เจ๊ไม่ได้ลูก
การเข้ามาแล้วดูจังหวะโต้กลับอุ้ยน่ากลัวแล้วครับอีกครั้งหนึ่งซ้ายยิงไหม นัทประพลเฉยฉิวผู้สาตอนนี้พาทัวร์แล้ว อุ้ยบอลเลี้ยงไกลแล้วกันครับ อูทาวิทยังได้บอลอีกครั้งครับมาที่
เฮ้ย
ชนะชนกองแก้วไหลมาอีกครั้งนะครับอู่แล้วไปไหนครับไปไหม
ปีใหม่ลูกไปลูก
ภัทรพลแก้วแสนเมือง
โอ้โห
ยังอยู่ที่ชนะชนกองแก้วครับชนะชน
โอ้ยวิ่งกับทันเขา
โอ้ยไม่ผ่านไม่ผ่านครับอิงบุญ
วิ่งไม่ทันเขาลูก
อีกไปไหนครับอย่างนี้
ตัวเล็กกว่าตั้งเยอะ
สับทวีเปิดด้วยอู่แล้ว ทีมงานของเลสเทก็ผู้จัดการทีมนะครับคารมมีแสง
สู้ให้มันได้ลูก
ทีมงานผู้ฝึกสอนก็ไพโรจน์พงศ์สิทธิศักดิ์นะครับ
โอ้ยเขาตัวเล็กกว่าเราตั้งเยอะ เอ้ยระวังฟาวแค่นั้นแหละ
พลังของมันม่วงอยู่นะ เอาละครับมาไหมเกียรติพิชากร เกียรติพิชากรเปิดไม่ถึงครับ
มาแล้วค่ะแต่ละคน
บอลไปที่เจครับเจฮยองชุก
เร็วลูกวิ่งหนีออกจากกันลูก
เจ ยิงไกลโอ้โห บาบันม่วงเปิด
อืม
พยายามอู้แล้วไปไหนครับล็อกขึ้นได้
ได้ลูก เอ้ย โอ้ย วิ่ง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 
ทาวิส
มิมวิ่งอูมิม
เซนเตอร์ฮาล์ฟหมายเลขสี่ครับสกัดอะไรไม่ได้นะครับเปลี่ยนนะครับเอาเจฮยอง
อ่า
จากปีกขวามาเล่นปีกซ้ายแล้วครับมาไหมอู้แล้วเปิดไม่ผ่านครับเพื่อนไม่เรียก
ปีใหม่มาลูกปีใหม่ลูกปีใหม่ลูก
ยกไปหน้าประตูหลุดไม่หลุดครับโอ้โหเอาแล้วครับอย่างนี้ใครถึงบอลก่อน
ปี ปี
อย่างนี้ก็หนึ่งศูนย์แล้วครับโอ้โห
โอ้ย
ป้องเดียวหายครับโอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ
สามสาม
จากการทำประตูของผู้เล่นหมายเลขสามสิบสามภัทรพลแก้วแสนเมือง ถ้าอายุยี่สิบมันจะสูงขนาดไหนนะครับต้องดูแล้วครับโอ้โห จากสว่างแดนดินครับ
อย่าให้เสียนะเว้ย เฮ้ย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 
โอ้แล้ว ผู้สาประตูครับ
เฮ้ย ไปได้ยินแต่เสียง โค้ชทีมบ้านม่วงนะคะ
ยิงครับ
โอ้ย
หนึ่งหนึ่งครับโอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
ยิง อนุบาลบ้านม่วงตีเสมอหนึ่งหนึ่งจากการทำประตูของ ลูกทุ่งของอนุบาลบ้านม่วง
เฮ้ย เฮ้ย
ผู้สาประตู ขวาไม่ได้นะครับ เปิดหลุดไม่หลุดครับไม่
เข้ากลางลูกตา ให้มันได้ลูก
แม่นหรือไม่แม่นครับอย่างนี้เรียบร้อยครับ
ได้ลูก
สองหนึ่งครับ หมายเลขสามนะครับกฤษพิชากรศรีใสนะนี้
แน่ อืมโถเอ้ย
โอ้แล้วทดสอบพ้นสามประตูอีกแล้วครับ <laughs> ยิงครับแต่ไม่ผ่านกำแพง โอ้หมดครึ่งเวลาแรกครับ จบครึ่งเวลาแรกทีมเลดเพย์จากอำเภอสว่างแดนดิน นำอนุบาลบ้านม่วงอยู่หนึ่งสองหนึ่งครับ พักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาชมในครึ่งเวลาหลัง เจ้าหน้าที่ของสาธารณสุขนะครับ คุณหมอจากอาการมวย เป็นบอลของบ้านม่วงครับ เกมมาที่ เสียการขบอลแล้วครับเปิดได้ไหม ตัวหลักของทีมครับผู้เล่นหมายเลขแปด เมื่อวานก็ยิงลูกนี่แล้วนะกิติพรภูจุไล
ดันขนาด
ยิงแบบนี้เลยนะครับแต่เหมือนเมื่อวานไหมไม่เหมือนครับ
นิดเดียวไม่เป็นไร
ผู้ตัดสินชี้เป็น corner นะฮะ เจเยาวรัตน์เปิดสวยเหลือเกินครับโอ้โหแผงหลังของบ้านม่วงครับสกัด บ้านม่วงได้บอลทางแผงหลังแล้วครับเปิดสวยเหลือเกินครับหลุดแล้วแบบนี้โอ้โหทันไม่ทันครับ
ออกลูกออกไปดิเจออกไป
ผู้รักษาประตู ผู้รักษาประตูสกัดออกมาก่อน บอลมาที่ธัญกร
เฮ้ย
ไหลไปให้โอ้โหแล้วเปิดไม่ผ่านครับ
ฟิลได้ลูกฟิลสู้เขา โอ้ย
ตรงนี้ก็ล้ำหน้าไปแล้วนะครับ
เป็นไร
อยู่ทางทิศตะวัน ออกนะครับ ยังไม่เป็นน้ำเป็นเนื้อนะ
แต่ยานเสียวแทนอ มือหนีนอ
ความสวยงาม ไม่มีให้เห็นนะครับทั้งสองทีม
กรรมการอย่าบังซีค่ะ
ยิงอีกแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ผู้รักษาประตูบอก ไม่พลาด ได้บอลแล้วนะครับตอนนี้ผู้เล่นของบ้านม่วงต้องเรียกแล้วครับ
ห้ามฟาวนะ
สองต่อหนึ่งโอ้แล้วเก่งเหลือเกินครับผู้เล่นหมายเลขเจ็ด ฟักทวี
เออ
ลูกทุ่มของบ้านม่วง อนุบาลบ้านม่วงเสียการเข้าบอลแล้ว
ฟิวได้อยู่ฟิวเจ้าฟิวลูก
ธัญกร
อืมอย่าให้โค้ชเอกโมโหนะ
เปิด อู่แล้วเก็บตกแถวสอง
ระวัง ระวังระวัง ระวัง โอ้ย
สองสองจนได้ครับนี่นะฮะโอ้โห
โอ้ยอะไรกันเนี่ย
ตีเสมอจนได้นะครับ ตอนนี้สองสองแล้ว เทพฤทธิ์ครับทุ่มเข้าไปเทพฤทธิ์ได้บอลอีกครั้งหนึ่งเทพฤทธิ์โยน อู่แล้วยิงไกลครับ
โอ้ย
แต่ละลูกที่ออกจากผู้เล่นหมายเลขแปดนี่น่ากลัว
หัวใจกูจะวายแล้ว
สุดๆนะฮะยศกร
สองสองจ้า
อิงบุญกองแก้ว ไปที่โทนอุ้ยเป็นเอาละครับชยามรปทุมสุขเนี่ยถูกขโมยบอลไปอีก
ห้ามฟาวนะเว้ย
ใครถึงบอลก่อน เก็บบอลทิ้งไปก่อนนะผู้เล่นของอนุบาลบ้านม่วงแล้ว น่ากลัวอีกแล้วครับโอ้โหอย่างนี้
การ์ดออกการ์ด
ได้ลุ้นอีกแล้วครับแหม ตรงนี้ข้ามคานออกไปเอาละครับยังไม่ขึ้นนำนะ เล่นสูตรไหนครับเลฟเพลย์
มันได้ลูก อืม
เอาละครับ อากาศอำนวยในวันพรุ่งนี้นะ
อืม โอ้ยกรรมการเอ้ย เอาเอาบัดนี้เอา เอาจะมันยังบัดนี้เอา
ถึงเวลาหลังนี่ท้ายๆของเกมแล้ว คอนเนอร์นะ เลฟเพลย์จากสว่าง เปิดเข้าหัวใครครับโอ้แล้วเช็ดออกมาได้ บันม่วงถึงบอลก่อนแล้วครับโอ้แล้วไม่ผ่าน ขอเวลาบาดเจ็บสองนาทีครับเอาแล้วครับอีกสองนาที ถ้าไม่บันม่วงตีเสมอสองครั้ง
ร้อน
อยู่ในช่วงทำเวลาบาดเจ็บสองนาทีครับเกมยังอยู่ในการครอบครองอู่แล้วผู้ตัดสินชี้เป็นมุมธงนะฮะเป็น
มุมทอง
เปิดสวยไหมโอ้โห
ระวังหลัง
บอลอยู่กับใครครับอู่แล้ว อิงบุญครับให้ชนะชน โอ้แล้วเปิด ใครได้บอลก่อน ไหลไปสวยครับริมเส้นฝั่งซ้าย ไหลมาที่ศูนย์หน้า
โอ้ย
เกม หมดเวลาการแข่งขันครับเอาแล้วครับ ดูดวลจุดโทษนะ เลฟเพจากสว่างแดนดินครับยิงก่อนนะโดย เซนเตอร์ฮาล์ฟหมายเลขสี่ เท้าต้องอยู่บนเส้น ทำหน้าที่สมบูรณ์ยศกรดวนกับออกัส หรือนัทประพล
โอ้
ทำหน้าที่สมบูรณ์ครับหนึ่งหนึ่ง
คนละฝั่งเลย คนละมุมเลย
ชยามรปทุมสุด ยิงเพื่อหนีไปเป็นสองหนึ่ง ดวลกับ ทำหน้าที่สมบูรณ์ครับ สองหนึ่ง ทำหน้าที่สมบูรณ์ครับสองสอง
คนละทาง มันไม่ ได้นะปี
ทำหน้าที่สมบูรณ์ครับขึ้นนำสามสอง
กัดได้ลูกเอากัดมั่นใจ ได้
ทำหน้าที่สมบูรณ์ครับ
ตูไม่มีถุง โอ้ยทำได้แล้วทำได้แล้ว
ถ้ายิงเข้า
โอ้ยอย่าเก๊กเยอะอายเขา ไม่ได้มันอายเขาเฮ้ย ได้นะ โอ้
ทำหน้าที่สมบูรณ์ครับ ผลการแข่งขัน ทีมแบ็คโฮจากสว่างแดนดิน ดวลจุดโทษเอาชนะอนุบาลบ้านม่วงห้าประตูต่อสามครับเข้าไปรอ เข้าไป พบเจอกับอากาศอำนวยแข่งวันพรุ่งนี้นะครับนักฟุตบอลเข้า
เป็นอะไรวันนี้เป็นอะไรไหนขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะวันนี้วันนี้เกิดอะไรขึ้นคะคุณ
เกิดอาการเหนื่อยครับ
เหนื่อยเจอแดดแล้วเหนื่อยเหรอคะอันนี้ล่ะคะอันนี้ล่ะคะ
ชิวๆครับ
ชิวๆยังดีนะอันนี้อันนี้ชื่นชมนะคะเฮ้
แก้ใหม่ แก้ใหม่ก่อนผมยิงเข้าผมไม่เหนื่อยผมยิงเข้าสอง
โอ้ย ช่างกล้าช่างกล้าพูดมาได้